มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กระติกพูดไว้แบบนี้ นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติกหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทที่ดาราสาวแตงโมได้ตกเรือนะคะ พร้อมนายวิวัฒน์สมบัติหลายทนายความ ได้เดินทางไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มในข้อหาทำลายพยานหลักฐาน ภายหลังรับทราบข้อกล่าวหานาน สอง ชั่วโมง ทนายความของกระติกนะคะได้ออกมาเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนมีการระบุว่ากระติกมีการลบภาพในโทรศัพท์ส่วนตัว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ถ่ายไว้ขณะที่ล่องเรือ ซึ่งปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว พร้อมชี้แจงว่ารูปที่ถ่ายเป็นเรื่องปกติ หากรูปไหนไม่สวยไม่โอเคก็จะลบทิ้ง ซึ่งไม่มีอะไร นอกจากนี้ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานทุกอย่าง เพื่อฟ้องต่อศาลดำเนินคดีบุคคลที่หมิ่นประมาท ผู้ที่ออกมาให้ความเห็นพาดพิง หรือโพสต์โซเชียลให้เกิดข้อกล่าวหาให้ร้าย ให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชังต่อกระติก เช่น นายสันทนาประยูรรัตน์ นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์เป็นต้นค่ะ ด้านกระติกเปิดเผยว่าได้ชี้แจงไปตามข้อเท็จจริง รูปไหนที่เบลอก็จะลบทิ้ง ถ่ายไปก็ลบไป จำจำนวนไม่ได้ เป็นรูปที่ถ่ายบนเรือแล้วก็รูปหลังจากเสียชีวิตของแตงโมเป็นรูปที่หลากหลาย ซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญ ส่วนรูปที่เป็นพยานหลักฐานก็ยังอยู่ครบหมด ไม่ได้มีรูปเกี่ยวกับการทิ้งขวดไวน์แต่อย่างใด ทั้งนี้พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่รู้สึกกังวลอะไร เราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เขาพูดมา ทุกอย่างที่เคยพูดเรื่องล่องเรือเป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่นายสันทนะมีการกล่าวหาตนเอง รับงานแล้วพาแตงโมไปรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกัน ก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริง เราแค่ไปเที่ยวเล่นกัน ไม่ได้มีการไปทำเรื่องอื่นตามที่ถูกกล่าวหา ทุกอย่างตนเองก็เคยเปิดเผย อธิบายในรายการโทรทัศน์ไปหมดแล้ว อยู่ที่แต่ละคนจะใช้วิจารณญาณแบบไหน อะไรที่ไม่จริงที่มากล่าวหาเรา เราก็จะฟ้องดำเนินคดี ซึ่งก็ไม่ต้องการให้เขาทำแบบนี้กับใคร ซึ่งผิดจากความเป็นจริงเยอะมาก พูดอะไรที่ไม่ใช่ความจริง ทำให้ตนเองและเพื่อนเสียหาย ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกัน ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร มีจุดประสงค์อะไร ที่ทำให้สังคมมาต่อว่าตนเอง และทำให้เกิดความวุ่นวาย ซึ่งก็เตรียมที่จะฟ้องกลับแล้ว กระติกพูดไว้แบบนี้นะคะ ขณะที่สภาพจิตใจขณะนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ